กลับบ้านมาดูโทรศัพท์ตลอด มันก็เลยหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆจน
คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผู้เป็นแม่ออกมาเปิดใจผ่าน
เรารู้สึกว่า
Facebook ของตัวเองเพื่ออยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคน
ใช่ กลัวไหมครับตอนผ่ากลัวไหมลูก
ที่ปล่อยให้ลูกใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มากจนเกินไป ทำให้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจนลูกชายวัย 7 ขวบของเธอ
โคตรเจ๋งเลยคนติดตามหนูเยอะเลย เขาบอก
ต้องเข้ารับการผ่าตัดดวงตาเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ลูกชายของเธอเริ่มมีอาการตอนอายุ 4 ขวบเริ่มจากสายตาสั้นและเอียง
หนูก็เลยไม่เล่นใช่ไหม
จากนั้นเริ่มมีอาการตาเขเพราะจ้องหน้าจอโทรศัพท์มากจนเกินไปจึงต้องใส่แว่นตาอยู่ตลอด
ใช่
ตอนแรกคิดว่าลูกชายเป็นเพียงสายตาสั้น
ไม่ใช่ว่ามันดีขึ้น
แต่พอไปหาหมอจึงรู้ว่าลูกชายมีอาการกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ระหว่างนั้นหมอนัดตลอดก็ไปหาตลอดน้องสายตา
แต่ก็ไม่สามารถผ่าตัดได้ในขณะนั้นเพราะคุณหมอแจ้งว่าจะผ่าตัดได้ต้องรอให้น้องอายุ
โคตรเจ๋งเลยคนติดตามหนูเยอะเลย ใช่
5 ขวบขึ้นไป
เราก็ตกใจ ขาอ่อนเลยว่าฮะ เป็นหนักถึงขั้นต้องผ่าตาเลยเหรอทำไมต้องผ่าหมอก็บอกว่าผ่าเท่านั้นที่มีโอกาสหายและ เปอร์เซ็นต์หายมากกว่าค่ะก็คืออย่างน้อยมันตาน้องก็จะดีขึ้น40เอ้ย70 80%แต่อาจจะไม่หายขาดแต่ถามว่าเนี่ย ผลที่น้อง ผ่ามาคือถือว่าเป็นไปได้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ
เธอตัดสินใจอีกครั้งเมื่อลูกชายอายุ 7 ขวบมีความพร้อมในการผ่าตัด หมอแนะนำว่าผ่าตัดตั้งแต่ตอนนี้มีโอกาสหายมากกว่า ส่วนอาการของน้องตอนนี้ยังมีอาการตึงรอบดวงตาซึ่งต้องใช้เวลารักษาไปอีกระยะหนึ่งโดยหลังจากนี้ลูกชายของเธอยังคงต้องใส่แว่นตาเพื่อประคับประคองดวงตาเอาไว้
ได้ในบางคน
รองศาสตราจารย์นายแพทย์อัมพรจงเสรีจิต
อาจจะเป็น ทิปได้
แพทย์ผู้ชำนาญด้านจักษุโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์ให้ข้อมูลว่าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าจ้องจอโทรศัพท์มากจนเกินไป
คนแบบ นักเยอะไขมันเยอะ หรือ การเรียนก็แย่ลง นอนก็แย่ลงเพราะเรานอน
อาจทำให้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้
สอนจากบ้านนอน ก็เลยคิดว่า
โดยจะเริ่มจากสายตาสั้นและเอียง
สุขภาพได้แต่ติดเหล้า
หากไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ตาเข
ก็แย่เลย กลายเป็นตับแข็งเป็นอะไรขึ้นมีหลายงานวิจัยที่พบว่าการใช้โทรศัพท์มือถือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเกิดสายตาสั้นในเด็กได้ซึ่งเราก็เห็นในเอเชียเนี่ย เด็กเกาหลีเด็กสิงคโปร์เด็กจีนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอัตราการเกิดสายตาสั้นมากขึ้น นะครับ ซึ่งก็มีหลายงานวิจัยว่าคิดว่ามันน่าจะ เกี่ยวข้องกันแต่ยังไม่ 100% นะฮะไม่ 100% อาจจะมี factor อื่น ผลอื่นที่ร่วมด้วยนะครับ ก็เลยมีคำแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย การที่จะให้เด็กใช้โทรศัพท์มือถือใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย ควรจะเด็กมีอายุมากหน่อยนะครับประมาณสักเขาได้คำนวณว่าประมาณสัก8 ขวบขึ้นไปถึงจะควรจะใช้
อาการตาเขมีทั้งอาการเขเข้าและเขออก ตาเขเข้า ตาดำจะเบนเข้าด้านใน หรือมุดเข้าหาหัวตา พบได้บ่อยทุกช่วงอายุ และอาจพบได้ในเด็กแรกเกิดอายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป ส่วนตาเขออก ตาดำจะเบนหรือเฉียงออกด้านนอกไปทางหางตา เป็นชนิดที่พบได้บ่อย อาจพบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ชนิดนี้จะเป็นหายหายซึ่งตาเขชนิดนี้อาจจะเกิดร่วมกับภาวะสายตาสั้น หรือมีความผิดปกติโครงสร้างที่ตา ขณะที่สถิติปัญหาสายตาในวัยเด็กอันดับหนึ่งมาจากสายตาสั้นและเอียง 10-15% รองลงมาคืออาการตาเขหรือตาเหล่ 2-3% และสุดท้ายเกิดจากโรคกรรมพันธุ์ต่างๆ รวมทั้งเด็กคลอดก่อนกำหนดก็จะมีปัญหาที่จอประสาทตาด้วย จากการแนะนำของแพทย์เฉพาะทางควรให้เด็กใช้โทรศัพท์ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงต่อวัน ผู้ปกครองควรหาหรือเพิ่มกิจกรรมที่ไม่อยู่กับโทรศัพท์มือถือ เพราะโทรศัพท์มือถือมีส่วนกระตุ้นทำให้ตาเขแย่ลงได้ ยิ่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือนาน กล้ามเนื้อตาก็จะยิ่งอ่อนแรง หรือแม้แต่การนอนดูอาจจะทำให้ตำแหน่งการเคลื่อนที่ของตาเปลี่ยนไป ทำให้ตาเขมากขึ้น และเกิดภาพซ้อนได้ด้วย ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพ หทัยพันธ์โถดี PPTV รายงาน